วิศวกรรมเคมีเราอยู่ในโรงงานบางทีมันก็อยู่กับเครื่องจักรก็ต้องเป็นคนที่มีแรงนิดนึง การฝึกปฏิบัติค่อนข้างสูง เพราะว่าเราจะให้นักศึกษาได้ปฏิบัติจริง ลงมือทำจริงค่อนข้างเยอะ ต้องเก่งเคมีเป็นพิเศษไหม อันนี้ไม่จำเป็น แต่ว่าก็จะต้องมีใจรักการคำนวณเป็นพิเศษนิดนึง จริงๆวิศวกรรมเคมีก็จะเรียกว่าเอาองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เคมีมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบอุปกรณ์การผลิตต่างๆ เพราะว่าในกระบวนการผลิตเราไม่สามารถที่จะค่อยๆผลิตทีละชิ้นสองชิ้นได้ เราต้องต้องเป็นระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำองค์ความรู้เหล่านั้นมาใช้ในการที่จะออกแบบกระบวนการในการผลิตเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เราอยากได้ วิศวกรรมเคมีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังของเราก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติค่อนข้างสูง เพราะว่าเราจะให้นักศึกษาได้ปฏิบัติจริง ลงมือทำจริงค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่เรามี connection กับทางภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถให้นักศึกษาได้เห็นภาพจริงในการทำงานสำหรับอนาคต เมื่อนักศึกษาจบไปได้ค่อนข้างเป็นภาพกว้าง แล้วก็ลงลึกได้ค่อนข้างเยอะ วิศวกรรมเคมีไม่ว่าจะเป็นทั้งหลักสูตรปกติภาษาไทย แล้วก็วิศวกรรมเคมีนานาชาติ ปีหนึ่งจะเริ่มต้นด้วยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นขั้นพื้นฐาน ฟิสิกส์เคมี แล้วก็คณิตศาสตร์ แต่ว่าปีหนึ่งเทอมสองของเราก็จะมี Organic Chemistry เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดเล็กน้อย เพื่อให้เป็นองค์ความรู้ในการที่จะนำไปใช้ต่อยอดได้ในอนาคต แล้วก็จะเข้าสู่วิชาชีพเฉพาะทางด้านวิศวกรรมเคมีตั้งแต่ปีสองถึงปีสี่ น้องๆที่อยากเรียนวิศวกรรมเคมีนะครับก็คือเรียนม.ปลายสายวิทย์คณิตปกตินี่แหละครับแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องมีความสนใจในเรื่องของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าในกระบวนการการออกแบบกระบวนการผลิตในระดับอุตสาหกรรมพวกนี้ก็จะต้องมีการคำนวณค่อนข้างเยอะต้องเก่งเคมีเป็นพิเศษไหมอันนี้ไม่จำเป็นแต่แน่นอนเรานำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เคมีมาใช้เพราะฉะนั้นก็อาจจะจำเป็นจะต้องเรียนรู้และเรียนได้ในเรื่องของเคมีก็จะต้องมีใจรักการคำนวณเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พวกนี้ในการที่จะออกแบบมันจำเป็นจะต้องมีการคำนวณ เรียนไปทำไร วิศวกรรมเคมีจริงๆแล้วเป็นผู้ออกแบบระบบกระบวนการผลิตเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปออกแบบกระบวนการผลิตดูแลระบบกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปิโตรเลียมเมนหลักแน่นอนน้ำมันที่เป็นโรงกลั่นพลาสติกจากก๊าซธรรมชาติแล้วก็ทำงานในเรื่องของอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกเช่นอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมอาหารหรือเครื่องอุปโภคอื่นๆสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกพวกนี้จริงๆวิศวกรรมเคมีก็ดูแลระบบพวกนั้นได้ไปเป็น Sales Engineer ได้ เพราะว่าการที่จะไปขายของให้กับลูกค้าของชิ้นหนึ่งในระบบอุตสาหกรรมกระบวนการผลิตอ่ะมันน่าจะเป็นหลักหลายสิบล้าน เพราะอุปกรณ์ตัวหนึ่งมันชิ้นใหญ่มากจำเป็นจะต้องใช้คนที่มีความรู้ทางวิศวกรรมเคมีนี่แหละในการที่จะไปนำเสนอขายด้วย ส่วนตัวผมมองว่าวิศวะยังเป็นวิชาชีพเฉพาะที่จำเป็นจะต้องใช้ผู้ที่มีคุณภาพทางด้านวิศวกรในการที่จะปฏิบัติงาน ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีกระบวนการต่างๆที่จะมาแทนมนุษย์มากขึ้น แต่ว่าการพัฒนาการใช้กระบวนการผลิตที่ยังจะต้องมีวิศวกรเคมีควบคุมดูแลในเรื่องของความปลอดภัยก็ยังจำเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นวิศวกรเคมีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับ ใครที่อยากจะเป็นวิศวกรและสนใจทางด้านระบบกระบวนการผลิต ก็ฝากวิศวกรรมเคมีทั้งหลักสูตรไทย และก็วิศวกรรมเคมีนานาชาติของสจลเราไว้ด้วยนะครับ